โอ้แดงจึ้งๆเลย
งามเนาะ
แม่นจ้ะนี่แม่นบ่สองดอกก็มา นี่อุ้ย งามคัก โอ้งามเนาะ
เจ๊
จิบี้ <laughs> ป๊าด จะงามคักแท้
เจ๊อู
จ้าเอ๋ คือแต่จุ่มใหญ่
แม่ครับผม
นี่ มือนี่ค่ะ
นู่นขาเพิ่น
ดอก นี่คักนี่นี่แท้ อุ้ยอายย่างขามไปจังใดนี่เฮ
พูดอ่ะ เอ้ ย้
ย
อุ
อุ้ย
้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปนาอาพี่พี FC ทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กแค่นี้คือเก่าจ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้เฮาก็มาพ้อในบรรยากาศสดชื่นหน่อยเนาะ
แม่นครับ
จ้ามื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันในเสาร์วันที่7กรกฎาคม2568เด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ไปคลิปนี้ก็พามาเลาะหาเห็ดคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ไปลองลุยเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่
เพิ่นสิออกใหม่บ่เนาะ
ไป แม่น เพิ่นก็เริ่มทยอยออกแหละมื้อใดมื้อใดน้อยมื้อใดหลายเนาะ
มือใดมือบ่บ่ แม่นครับผม
แต่ละมื้อแต่ละเว้น
เดาบ่ถูก
เดาบ่ถูกเลยจ้ะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปแต่โซนเก่าเฮาก็ไล่ไปโซนใหม่เรื่อยๆเนาะ ไปคลิปนี้ลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะว่าสิหมานส่ำใดไปลุยนำกันจ้า มาดอกแหล่แหกหมานของเฮาจ้ะ นี่ หมาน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  กันบ่ใส่ถุงมือก็เป็นแผลจ้ะพี่น้องสองข้างเลย ลงน้ำบ่อุ้ยนี่
แม่นครับ
อย่างงามเลย โอ้
งามเนาะ
นั่นดอกแบบงามเลย
แม่นครับผม
นี่อีกทั้งนี้ ตึกฝน งามเนาะตัวปุอยู่ โอ้ งามดีเท ตัวนี้ดอกเสียเอาบ่ได้
ครับผม
เมื่อวานบ่เห็นเนาะ
เพิ่นบ่ทันใหญ่บ่
ตัวนี้จนว่าดอกบานเนาะ
คืออยู่ใต้
มา เห็ดผึ้ง
มันเตะมา
เห็ดผึ้งเตะ
ติ้ว
ป๊าด ดอกแบบใหญ่ อุ้ย
มา เห็นแล้ว สามสี่ดอก
โอ้ ออกแล้วบ่ห่มนี่
นี่เห็นปะ เหยียบดิ
โอ้ เป็นพุ่มเลย นี่ มา งามแท้
แม่นครับผม
นี่ก็แม่นตัวนี้อ้าย เก็บเลยค่ะ มีหอดเห็ดปวก
นั่น อยู่ใต้เพิ่นก็มีเด้ ใต้ นั่นดี
โอ้ ป๊าด เบิ่งแม่พี่น้อง งามคัก โอ้ แดงจึ้งๆ เลย
งามเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่น
อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดไข่ งามๆ อีกดอกหนึ่งครับผม อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดกอ
โอ้ย ออกบ่ค่อยทันหลายเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
ออกมาบ่ทันหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ค่อยๆ หา ค่อยๆ เล็มไป อีกดอกหนึ่งจ้ะ แม่นบ่ มีดอกเดียวเนาะ เห็ดอะไร อีกดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่ง
กำลังออกบ่ดอก
แม่น เดี๋ยวลองย่างมือก่อน โอ้ยอ้ายนี่ อ้าย ดอกไงดอกบาน มา
เห็ดลมเห็ดดานเพิ่นน่ะเนาะ
เฮงจะเฮ็ดดาน
นี่ครับผม
งามๆเลย มีอีกบ่ โอ้ยดอกงามๆเลย แดงจึงคือ ใหญ่ส่วนไปเรื่อยๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม ต้องคุณปะ ข้างหลัง
เป็นลม งามเนาะ ผมนี่ออกได้ดอกนี่ สองดอกก็มา ยังแล้วก็เมื่อยโอ้ยดอกน้อยเอาไปก่อน โอ้โห
เอ๊ะ
ดอกนี้ไหม
แบบงามเนาะ
ขาแบบยาวเลย นี่อุ้ย งามคัก มืดบ่พี่น้อง
นี่ปะ
โอ้ย นึกว่าแต่สิบ่ออกเนาะทางนี้ งามขนาดเลย ไป <coughs> ย่างมาดีๆ
สอง
สอง โอ้ยทางงามแห้งเนาะ
แม่น สีงาม
นี่ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาอีกแล้วแหละพี่น้อง
ข้างล่าง แบบงามเลย
โอ้งามเนาะ
เจ๊
จิบี้ <laughs> โอ้ยนั่น โอ้ยโอ้ย มันใหญ่ดอก
แม่นเอา
อุ้ยเบิ่งขานี่พี่น้อง ป๊าด จะงามคักแท้
ต้องมีจุ่มนึงครับผม
จ้ะ กำลังออกเนาะ เอาตรงนี้ก่อน
แม่นครับผม
อึ๊บ
โอ้ย ปีนขึ้นมาครับผม สุดยอดเลย
ไปสุหน่วยสุผู้ <laughs> วินี่
เนี่ย
ว้าย
อายุ ขาปีนขึ้นมา
ขาปีนขึ้นมา หาจุดกว่าสิมาเนาะพี่น้องเนาะสู้จ้ะ
แม่นครับผม
สู้ไปในกันเนาะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ
โอ้ย
้
แม่
นาว
โอ้ เปิดอยู่เด้อจะสลิกเปิดอยู่ เปิดแล้วก็ปิดไว้ลบคืน โอ้ โอ้ย แบบแนมบ่เห็นเนาะ สีแดงคำเลย
สีนี่แล้วมันยังนะดอกหนาดี
นี่ดอกนาหวานเนาะแกง
แม่นครับผม
สุดๆนี่ ไอเหยียบดอกหน่อยพอมือแต่เสียดาย นี่
ลองเหยียบน้ำด้วยเอาตัวนั้นก่อนก็ได้โอ้
เนาะ โอ้ย โอ้ยเพิ่นเข้ามาอยู่แต่งงานใหม่เขาก็แนมบ่เห็น โอ้ หอยตัดขาไปแซวเลย
โอ้เกือบเหยียบ นี่
โอ้
ว้ายบ่เกือบเตะแล้ว
เตะแล้ว นี่ดอกนี้เจอไอ้ขามหัวแป๊บไปเลย
แม่นครับผม พี่อายสิขามเอาตัวล่างพี่
มีอีกบ่มี
นี่ปะ
ดอกนี้เพิ่นก็อยากบานเนาะ
เดี๋ยวดิจุ่มหนึ่ง
โอ้ให้จุ่มเลย
เห็นปะ จุ่มแบบงาม
ผู้นี่ออกดอกจุ่มเนาะ กำลังออกงามๆเลย โอ้ย ดีที่ตัดสินใจขึ้นมาเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ขาหาย
นี่ก็
บ่แม่น ดอกน้อย อะ ดอกใหญ่เลย
เบิ่งบานปะ เนี่ยเอาได้ปะ
ออกแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้ออกจน สิบาน บานก่อนเอาได้บ่เดี๋ยวมึงก่อน โอ้
งามอยู่
งามอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ เป็ดต้มก็งามงาม
ข้างหลังสิบอก
เหี่ยว มาอ้าย สี่จูมเบิ่งเนี่ย้
โอ
หาจูม
คือใหญ่คืองามแท้ครับผม
โอ้ย พี่เนี่ย นี่ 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 ยางงาม
ทนดีครับผม
เอาดอกนี้ก่อนเนาะ มา
ตัวนี้ไหม
เอีย
เป็นกำอายะ
หุ่นนะ มือก็แห้งแต่น้อย
อุ้ยเสือเพิ่น
นี่ ทางล่างมีแต่จุ่มเด้อจ้ะตัวบาน
ตัวบานเท่าไหร่ 2-3 ดอกเนาะ
แม่นก็ได้อยู่ฝากไว้ก็อายอีกไป อุ้ยต้นตาล
นี่เด้นี่เด้อยู่ภูมิใหม่นี่เห็นปะนี่ภูมิยานี่
ภูมิใหม่
สองตัว
โอ้ เหมือนเด้อ ไหลตะลุดไปคุบมาทันเด้
ปุ่นดีครับผม
ลูก ดอกงามเลยอุ้ย
บ่ได้
ตัวนี้บ่ได้ คนหลุดนะปาดขา
สุดยอดเนาะ
แน่นๆเลย
อีกดอกนึงครับผม
มาอ้าย
เดี๋ยวอ้ายบืนไปก่อน เปิดจูมเพิ่นนี่
แบบใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับผม
มันมีขาค่ะ เฮ้ยอ่อนสอน โอ้
นี่ห้อยมันปาด
มันมักอยู่ทางข้างสั่นๆ
เห็ดไข่ดอกหนึงครับผม อีกดอกหนึงครับเห็ดกอ
ไปเก็บมาว่าหั่นดอกงามอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แสดงว่ากำลังออก อีกทางล่าง เห็ดไข่ได้ดอกนึง โอ้ยงามคักนึกว่าแต่สิบ่หมาน
แม่นครับผมหมาน
เอ้ยหาเลาะจนว่าหมานคือเก่าจ้ะ พูดอาเตะปินทอง
อยู่ข้างตาเนาะ
โอ้ ตานี่
ครับผม
เต็มแล้วนะคะ โอ้ย <laughs> เซลฟี่เนี่ย
อุ้ยเสียงเพิ่น พี่ลงมาล่างพี่
โอ้ย
นี่ ครับผม
งามเลย แดงจริงๆ ดอกน้อย ดอกบาน นี่ดอกนึง มีในทางเลย
เมื่อเช้าเก็บไปแล้วเนาะ
เนาะ
ลงมา
พี่
เย็นดีครับผม
ออกใหม่ป่ะจ๊ะ
เมียน
<laughs> นะ เห็ดไข่อยู่กลางทางเลยพี่น้อง
งามคักเนาะ
ไป
มีอีกบ่
เบิ่ง มาเบิ่งไม้นี่มีบ่
ขาเพิ่น
เชี่ย หัวหลุดเลย ใหม่ๆนะนะ
แม่นครับผม
โอ้ยเอาบ่ได้อ่ะ
เอาบ่ได้บ่พี่
มาอ้าย
ไป
นี่มันหลีอยู่หลังต้นไม้
จ๊ะเอ๋อู้
จะเอ๋ พี่แต่จุ่มยังไง
ครับผม
นี่ มือเนี่ยค่ะ พุ่น
อุ
โอ้้
ย งามครับเนาะ
เนี่ย อุ้ย งามเฮีย อีก
สม
นี่แต่จุ่มยังไงเลย
กำลังสิออกเลย
แม่นจ้ะ ปาดขา
โอ้ย อีกปะ
เดี๋ยวหามันก่อน โอ้ย
อายเตะอายย่างขามมา พี่
อายย่างขามมา มีแต่จุ่มใหญ่ๆ
แม่นครับผม นั่นจุ่มหนึ่ง
เอาไปเลยเด้อ
เอาเลย
บ่แม่น
พี่ครับ เฮ้ย ตัวนี้ที่คักแฮง
อุ้ย พูดอะ อายย่างขามไปจังได๋นี่
เอ้ย
อุ้ย
สุดยอดเลย
ครับ สองนี่ พี่
นู่นขาเพิ่น
ขาอ่อนแฮง ไม่ เคลียร์จนตีลังกาเลย
หาอีก
นี่อ่ะ งามขนาดนี้
ใช่ นั่น
มันเป็นเพิ่มๆ อยู่ นี่
ใจเย็น
อึ๊บ อื้อหือ เลยค่ะ มา
อุ้ย
หน่วยบักงามเลย อายว่า ดอกหน่อยก็มี เห็ดผึ้งไข่ค่ะ โอ้ เป็นจังได๋นี่แบบ ก็จะเห็นเห็ดผึ้งไข่ นี่ โอ้ ดอกงามค่ะ มีสองดอก ดอก ใหญ่คักใหญ่นี่เลย ไปพี่น้อง กลับเมือน กระตาหนึ่งเฮาอยู่ในรถเนาะ
แม่นครับผม
นี่ มาโซนนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ จุ่มใหญ่ๆ เลยจ้ะ มึงนี่เนาะ ตาอ่อนซ้อนแฮง เห็ดผึ้งกะเห็นสองดอกนี่ ขายใหญ่ๆ เลยจ้ะโซนนี้
แม่นครับผม
นั่น ได้เครื่องตาอยู่ ไป ไปรถกันจ้า มาจ้ะพี่น้อง มาฮอดรถแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวเล็กก็สิพาเมือแล้ว หมานคักแล้วจ้ะ เลาะจนว่า
ทั้งหมาน ทั้งม่วน
ทั้งเมื่อย
ครับผม
ไปหลายภูเนาะ
สามหม้อเลยมื้อนี้ครับ
จ้ะ บ่ฮู้ว่าเอื้อยกับน้องได้หลายปานใดเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าแยกกันหา เอ้า นี่ ผลงานของสาวเล็กมื้อนี้ หลายแต่ดอกจูมเด้อจ้ะมื้อนี้
แม่นครับผม
ดอกบานก็ได้บ่หลายน้อย แม่น ดอกบานนับดอกได้เลยประมาณห้าหกดอกหรือเปล่า ถ้า
จูมใหญ่ส่ำได้
ถ้าแม่นอันจำบ่ผิดเนาะ มื้อนี้หมานจูมใหญ่
ๆ ออนซอนหลายครับ เบิ่งฝ่ามือนี่
เมื่อวานได้กะต่าหนึ่งเนาะ ได้กะต่านี่ แต่จูมบ่ใหญ่ส่ำนี่
จูมเพิ่น
ใหญ่งามแฮงมื้อนี้
แม่นติโล
สุดยอดเลย เพิ่นถืกฝนนำ
เนาะ แกงแซ่บแกงหวานส่ำนะครับ
แม่นจ้ะนี่ เอ้า หมานคักอยู่จ้ะมื้อนี้ หนักอึ้งตึงมื้อนี้ หลายแต่ดอกจูม เมื่อวานก็ได้ดอกบานแหน่อยู่เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ได้แต่ดอกจูมเลย เอ้า จ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป มื้ออื่นจะค่อยมาลุ้นกันอีกว่าสิหมานบ่
แม่นครับผม
สิหมานหลายหรือสิหมานน้อยเนาะ ไปกลับบ้านกันจ้า